อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
มิเกล อาร์เตต้ากุนซือใหญ่ของอาร์เซนอลยืนยันเองว่า ตอนนี้ทางสโมสรกำลังเตรียมการวางคิวโปรแกรมอุ่นเครื่องในช่วงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง หน้าหนาวนี้ บางสโมสรในพรีเมียร์ลีกประกาศยืนยัน ว่าจะมีการเตะอุ่นเครื่องในช่วงฟุตบอลโลกที่จะฟาดแข้ง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกและบอลถ้วยรายการอื่นหลังบอลโลก อย่างเช่นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเดินทางไปเตะอุ่นเครื่องที่ประเทศซาอุดิอาระเบียช่วงต้นเดือนธันวา ขณะที่แมนยูไนเต็ดจะบินไปสเปนเจอกับกาดิสและเรอัลเบติส โดยนักเตะที่ไม่ได้ลุยทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว พวกเขาจะลงฝึกซ้อมที่สโมสร และเตรียมลงเตะเกมกระชับมิตรเพื่อรักษาความฟิตอย่างต่อเนื่อง ใช่เลยเรากำลังลงเตะเกมอุ่นเครื่อง เรากำลังเตรียมการอยู่ เราจำเป็นต้องมี เพราะเรามีผู้เล่น สิบถึงสิบสอง คนที่อยู่ที่นี่ และเราก็ต้องการเกมการแข่งขัน อาร์เตต้ากล่าว วิจารณ์สนั่น โอบาเมยอง โปรโมทบิ๊กแมตช์สิงห์ปะทะปืน เรียกได้ว่าเรียกแขกตั้งแต่หัววันเลยทีเดียว สำหรับ ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง กองหน้าของเชลซี ที่ไปถ่ายโฆษณาโปรโมทบิ๊กแมตช์ในสุดสัปดาห์นี้ ที่ทีมใหม่ของเขาจะเจอกับทีมเก่าของตัวเองอย่างอาร์เซนอล ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง จะเผชิญหน้ากับอาร์เซนอลเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ออกจากสโมสรเมื่อต้นปีที่ผ่านมา หลังจากถูกแบนด้วยปัญหาด้านวินัยและถอดออกจากตำแหน่งกัปตันทีม เรียกว่าดาวเตะชาวกาบอง ต้องจบกับทัพเดอะกันเนอร์แบบไม่ค่อยสวยนัก ทั้งๆที่เคยมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่เอมิเรตสเตเดียม ซึ่งเขาช่วยทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ และคว้ารางวัลรองเท้าทองคำของพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตาม สารคดี All or Nothing ของ Amazon Prime ได้ให้รายละเอียดที่น่าสนใจ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกองหน้าวัย สามสิบสาม กับผู้จัดการทีมมิเกล อาร์เตต้า ที่โดนกลัดกร่อนจนถึงจุดที่ว่าการย้ายออกไปเป็นทางเลือกเดียวที่สมเหตุสมผลในการย้ายทีมของเขาเมื่อตลาดเดือนมกรา และด้วยการที่โอบาเมยองเซ็นสัญญาอย่างถูกต้องในการย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนา อาร์เซนอลอาจจะรู้สึกว่าพวกเขาจะไม่ได้เห็นอดีตกัปตันของพวกเขาไปอีกสักระยะหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามด้วยสถานการณ์ทางการเงินในถิ่นคัมป์นูทำให้โอบาเมยองต้องโบกมือลาสโมสรแห่งแคว้นกาตาลันอย่างรวดเร็ว เขาต้องย้ายทีมอีกครั้ง และทีมต่อไปก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่ก็คือเชลซี คู่แข่งในลอนดอนของทัพเดอะกันเนอร์ ที่เจ้าตัวตัดสินใจย้าย เพราะต้องการไปร่วมงานกับโทมัส ทูเคิลเจ้านายเก่าของเขา แต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรเมื่อแกรมพอตเตอร์เข้ามาแทนที่กุนซือชาวเยอรมัน จนถึงตอนนี้โอบาเมยองทำไปแล้ว สาม ประตูจากการลงสนาม สิบเอ็ด นัด แต่ดาวเตะทีมชาติกาบองย่อมกระหายที่จะเพิ่มจำนวนประตูดังกล่าว เมื่ออาร์เซนอลจะมาเยือนพวกเขาในวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายนนี้ โอบาเมยองไม่เพียงแต่ต้องการสลัดอาถรรพ์กองหน้าที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ แต่เขายังต้องการทำให้อาร์เตต้าเสียใจที่ปล่อยตัวเขาออกมา และเมื่อดูโฆษณาโปรโมทบิ๊กแมตช์เกมนี้ของ บี ที Sport จะเห็นว่าโอบาเมยองเองก็คงจะรู้สึกตื่นเต้นกับโอกาสที่จะได้ลงสนามในเกมนี้ อย่างไรก็ตาม โฆษณาโปรโมทการแข่งขันนัดนี้ของ บี ที Sport ทำให้เกิดการโต้เถียงกันไม่น้อย โดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา บี ที Sport จะมีเอกลักษณ์ของพวกเขาในการโฆษณาเกมการแข่งขัน โดยให้ผู้เล่นมาโพสท่าต่างๆ พร้อมประโยคเด็ดที่ตัดมาเพื่อเป็นการเชิญชวนให้คนมาดูเกม อย่างไรก็ตามมีแฟนๆอาร์เซนอลจำนวนมากที่คิดว่า บี ที Sport ทำเกินกว่าเหตุกับการโปรโมทเกมในช่วงสุดสัปดาห์นี้ เพราะในคลิปดูเหมือนว่าโอบาเมยองจะแสดงบทบาทที่ดูยั่วยุฝ่ายตรงข้ามมากกว่า ทอล์กสปอร์ตเปิดเผยว่าโฆษณาดังกล่าวจะเห็นโอบาเมยองออกมากล่าวในเชิงคึกคะนองว่า อาร์เซนอล ผมไม่ได้จะทำให้โกรธนะ แต่ผมกลับมาแล้ว ผมเป็นสิงห์บลู ผมพร้อมแล้ว แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วคำพูดดังกล่าวจะออกมาในเชิงล้อเล่น และบางทีอาจจะเป็นการแนะนำจากทีมผู้ผลิต ไม่ใช่จากตัวโอบาเมยองเอง แต่เมื่อดูคลิปแล้วมันค่อนข้างที่จะดูแปลกๆและกระอักกระอ่วนไม่น้อยเลยทีเดียว นี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ ทั้งนี้ตัวโอบาเมยองเองนั้นแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขายังมีความรักให้กับอาร์เซนอล และยังคงให้ความเคารพทุกคนในสโมสรอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ต้องยอมรับว่าการแสดงบทบาทนั้นในโฆษณานี้จะไม่มีวันจบลงด้วยดี